ป้องกัน UV 400 ได้นะครับ ไม่มีร่องรอยการเกิดของ UV เกิดขึ้นเลยนะครับ นี่แหละครับคือคุณสมบัติที่ดีมากๆ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมต้น AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูฟิล์มยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ ก็คือยี่ห้อ Optic Film ฟิล์มตัวนี้มีคุณสมบัติกัน UV 400 นะครับ ซึ่งมากกว่าฟิล์มทั่วไปในท้องตลาด แล้วก็มีค่ากันความร้อนที่สูงมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูกันก็คือฟิล์ม Optic Film นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆได้ดูว่าตัวฟิล์มตัวนี้มีคุณสมบัติกัน UV 400 ยังไงนะครับ นี่นะครับ เริ่มต้นเราจะมีตัว test ฟิล์มนะครับ สมมุติว่าตัวนี้คือรังสี UV เวลาเราจอดรถเราตากแดดนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาไปโดนที่ตัวแผ่น test เนี่ย มันก็จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดสีม่วงๆขึ้นมาเห็นไหมครับ ผมจะจำลองการติดตั้งฟิล์มทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ย ผมจะลองปิดดูนะครับ แล้วก็ลองทำการ test ฟิล์มตัวนี้ดู นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว test ฟิล์มเนี่ย จะมีร่องรอยของการเกิด UV เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าตัวฟิล์มทั่วไปเนี่ยที่ไม่มีคุณสมบัติกัน UV 400 เนี่ยก็จะเกิดเขาเรียกว่า กระฝ้าเกิดขึ้นกับหน้าเรากับผิวพรรณของเรานะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูตัว UV Shelter นะครับ ก็คือของ Optic Film เนี่ยซึ่งมีคุณสมบัติป้องกัน UV 400 ได้นะครับ จะเห็นว่า ตัวแผ่นนะครับไม่มีร่องรอยการเกิดของตัว UV เกิดขึ้นเลยนะครับ นี่แหละครับคือคุณสมบัติที่ดีมากๆของฟิล์ม Optic ซึ่งเป็นตัวนี้จะเป็นรุ่น UV Shelter นะครับ และอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ผมอยากจะ test ให้เพื่อนๆได้ดูก็คือว่าฟิล์มตัวนี้มีค่า IR ที่สูงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับ ผมดูความเคลียร์ความใสของฟิล์มนะครับ ตัวนี้มีค่าแสงส่องผ่านถึง 37 นะครับ และมีค่ากันความร้อนได้ถึง 88% ส่วน UVR เนี่ยคือกัน UV ทั่วไปเนี่ยได้ถึง 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะ test กับอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือตัววัดความร้อนนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่รับพลังงานความร้อนนะครับ ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อรับแสงไฟที่มีพลังงานขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดโฮพลังงานที่เกิดขึ้นให้ จะเห็นได้ว่า ตัวเครื่องเนี่ยอ่านค่าได้ถึง 3,262 นะครับ นี่คือค่าความร้อน ถ้าเอามือกดตรงเนี้ยถ้าอยู่ตรงเนี้ยจะรู้สึกเลยว่าตัวนี้มันร้อนมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวฟิล์มทั่วไปนะครับ แล้ว test ดูว่า ค่ากันความร้อนจะเท่าไหร่จาก 3,262 จะเหลือเท่าไหร่นะครับ ผมจะเซตใหม่นะครับ ตอนนี้0ผมกดความร้อนขึ้นมานะครับ แล้วผมกด save ค่าที่ผมวัดได้ ค่าความร้อนลดลงมานะครับ จาก 3,000 กว่าตอนนี้ กันได้ดีเลย เหลืออยู่ 1,900 แต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ นี่คือฟิล์มที่เป็นมาตรฐานทั่วไปที่เขาแถมมาจากรถนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ของออปติกฟิล์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มที่ใสขึ้นมาด้วย ผมจะเคลียร์ค่าให้นะฮะ แล้วเดี๋ยวลองกดให้ดู โหนะฮะ จะเห็นว่า ฟิล์มตัวนี้กันความร้อนได้ดีมากๆเลยครับ จาก 3,000 กว่าๆเมื่อกี้ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 154 เวลาเอามือเข้าไปเนี่ย จะบอกได้เลยว่ารู้สึกได้เลยว่า ไม่มีความร้อนมันผ่านมาน้อยมาก แทบจะไม่รู้สึกละ เย็นสบายมากๆนะครับ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของฟิล์มออปติกนะครับ แล้วตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถที่ทำการติดตั้งฟิล์มออปติกไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรถที่ผมใช้งานเองแล้วก็ได้ test แล้วนะครับ ตัวนี้ติดตั้งด้วยความเข้มระดับ 60 จะสังเกตเห็นว่าเรามองเข้าไปในตัวรถแล้วเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย นี่คือคุณสมบัติที่ดีของฟิล์มเซรามิกนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามืดนอก แต่ถ้ามองจากข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จะสามารถมองได้เคลียร์มากๆนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเรามองออกไปจากนอกรถนะครับ มองจากในรถออกไปนอกรถเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า ตัวฟิล์มเนี่ยนะครับมีความใสมากมองเห็นเคลียร์ชัดมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงามเรื่องกระเรื่องฝ้านะครับ ตัวนี้ UV 400 ป้องกันได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่คือคุณสมบัติของฟิล์มที่ดีก็คือให้ความเป็นส่วนตัวสูงมากๆ มองจากข้างนอกแล้ว แทบจะไม่เห็นข้างในเลย แต่ว่าให้ความใสเคลียร์จากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ สุดท้ายนี้ฝากผลงานของ AUTO LIFT TECH ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากฟิล์มดีๆ Optic Film UV Shelter 400 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ